จงอาทิตต์ปริยายิสูตรเอวมิสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัตถิงพิโคสหัเสนาตตะโคภควาพิโอมันเตสีสัพพังพิคเวทิตังจินจะพิคเวสัพพังอาทิตังจะคุม พิคเวทิตังรูปาทิตังจักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัมภสโสทิตัวยำปิทังจักขุสัมภสปัจจะย้าปิจติเวทิยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตดมปิอาทิตังเกนะทิตังอะทิตังราคะขินาโทสักขินาโมหขินาอทิตังชาติยาชราเมรณินาสุเกหิปริเทเวหิ ทุกขเหี่ยโทมนาเซเหยียปายาเซเหยียทิตันติว่าถามิโสตังทิตังสัทธิติตาโสตวิญญาณังทิตังโสตสัมภัสโสทิตโตยัมปิทังโสตสัมภัสสปัจจะยาวปชะติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทตุขมัสุขังวาตามปิอทิตังเกนาฑิตังอทิตังราคะกินา สศกินาโมหกินาทิตังชาติยาชราเมรุนัสสเกหิปเรเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปายเสหิอาทิตตันติวธามิคาณัติตังขันติตากนาวิญญาณังอาทิตคากนาสัมภะโสติโตยมภิทังคานาสัมภะสัพพะเยาวปัจจติเวทิตังสุขังวาทุขังวาอทุขมาสุขังวาตามเปียทิตังเกนาัติตัง ทิตังราคะขินาโทสะกขินาโมขินาทิตฐังชาติยาชรามรณินะสุเกหิปะริเทเวหิตุเกหิตมนันเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวธามิขิวหาทิตฐาระสาทิตฐะขิวหาวิญญาณังอทิตฐังขิวหาสัพพะโสทิโตยัมปิทังขิวหาสัมภัสัพพะเจยาวปชะติเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุขมะสุขังวา ตัณปียติตังเกนาฑิตังอาทิตต์ตัณรักขินาโทสักินาโมหขินาติตังชาติยาสรามรรณะสุหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเซโยปายาเซติตันติวธาเมกกายโยทิโตโตภตพาทิตากายวิญญาณัติตังกายสัมผัสโสทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสัพพัญญาปัจจิวิเยิตัง สุขังวะทุกขังวะทุกขมะสุขังวะตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะขินาโทสังขินาโมหขินาอาทิตตังชาติยาชรามรณินะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัตเซหิอุปายาเซหิอาทิตตันติวทามิมโนุษย์ที่ตธรรมอาทิตามโนวิญญาณอาทิตตังมโนสัมภัสโสที่ตัว ยามปีทังมโนสามภาสปัจะยาวปัจจิเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขมสุขังวาตามปียะทีตังเกนาทีตังอทิตังราคะขินาโทสักขินาโมหักขินาทิตังชาติยาชรามรีณะสุเกหิปริเทเวหิทุเกหิุมนเสหิอุปายาเซหิอทีตันติวัาม เอวังปะสังเพิกเวสุตวารียสาวโกจักขุสมิงปีนิพินทตีรูเปสุเปีนิพินทตีจักขุวิญญาเนเปีนิพินทตีจักขุสัมภาเสเปีนิพินทตียยมพิทางจักขุสัมพาสปัจักยาวปัจจิติเวทายตังสุขังวะทุขังวาอะทุขมสุขังวะทัสมิงเปีนิพินทเตีย โสตสัมมิงเปียนิพินทัิสัชเทสุเปียนิพินทติีโสตวิญญาณีเปีนิพินทติทโสตสัมภัชเสเปียนิพินทติียำพิทางโสตสัมพันสัพพะจะยาวปัจจิติเวทิตังสุขังวาทุคังวาทุกขมสุขังวาตาสมมิงเปียนิพินทติทขานาสมมิงเปียนิพินทติีขันเทสุเปียนิพินทติขานาวิญญาณีเปีนิพินทติีขานาสัมพัน เสปีนิพินทติยมภิทังคานสามภาสัพพะเยาวปัจจติเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตาสมิงปีนิพินทติชิวหยาญปีนิพินทติระเสุปีนิพินทติชิวหาวิญญาณิปีนิพินทติชิวหาสัพพะเสปีนิพินทติยมภิทังชิวหาสัมภาสัพจะยาวปัจจติเวทายตังสุขังวาทุขังวา อทุกขมาสุข <c oughs> <c oughs> <sh yelled> ังวาตาสมิงเปีนิพินทติการยสมิงเปีนิพินทติโพธิเพสุเปียนิพินทติการยวิญญาณีเปีนิพินทติการยสัมภะเสเปียนิพินทัติยมผทางการยสัมภันสัปปัจะยาวปัจจิติเวทยยตังสุขังวาทุกังวาอทุกขมาสุขังวาตาสมิงเปีนิพินทติ มัสมิงเป็นิพินทติธรรมเมสุเป็นิพินทติมนวญญาณิเป็นิพินทัติมโนสัมภะเซป็นิพินทติยำปีทางมโนสัมภะสัตยาวปัจเจติเวทยี่ตังสุครังวาทุครังวาทุกขมาสุครังวาตาสัมิงเป็นิพินทตินิพินทางวิราชิติวิราคาวิโมจิติวิโมตตาสมิงวิโมตตามีติยานังโหติชชนาชาติ วสสิตังพรเมจาริยังกตังกรณิยังนาปรังอิทัตตาญาติปชะนะตีติธรรมโวจัภควาตมนาเดภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุมัสสิมิจับปนาเวยักรณาสมิงปัญญามเนตัสสะภิกขุสหัสสานุปัถายาสเวหิจิตานิวิโมจิงโสติ นัตตาลัคนาสุตังเอวเมสุตังเยกังสมยังพคกว่าพระราเนศยังวิหารติสิปะตเนมิคตัยเยต่ตะโคพคกว่าปัญจวกีเอภิความันเตสิรูรปังพีขเวนัตตารูปัญจายทังมีขเวอาตาภวิสานีทังรูปังภาตายาสังวัตเตย์ละเพตจจะรูปเปวงเมรูปังโฮตุเอวงเมรูปัง มาโหสิติยสมาจโคภิกเวรูปังอนัตตาสมารูปังพาตายะสังวัตตินัจลพติรูเปวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติเวทนานัตตาเวทนาใจทางภิกเวตาภวิตสนิยทางเวทนาพาทายะสังวัตเตยระเพตจเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามา โมเสติยะสมาจโคภิกขเวเวทนานาตาตาสมะเวทนาภาตายาสังวัตตินะจลปติเวทนาญาเอวมิเวทนาโหตุเอวังเวทนาโมโมเสติสัญญาอนาคตาสัญญาจาริทังภิกขเวตาอภิสานิยิงทางสัญญาภาตายาสังวัตยาระเพิดจะสัญญาญาเอวังมิสัญญาโหตุเอวังเมสัญญาโมโมเสติ ยสัมมาจโคผิขเวสัญญาณตาตาสัมมาสัญญาภาทายะสังวัตตตินัจลัปฏิสัญญาเยวมิสัญญาหูตุเอวมิสัญญามะหูสีติสังขาราณตาสังขาราจหิทังผีขเวอัตตาอภิสังอภวิสังสูนย์ยธังสังขาราภาทายะสังวัตเตยงลพิแตสสังขารีสูเอวมิสังขาราหูตุเอวมิ Sangharamahe sunteya samaja ko pi kwe sanghara nata sanghara pi kwe nata ta samasanghara pada ya นาจาราพระทสังขาเรศุเอวังเมสังขาราหูตุเอวังเมสังขารามาอาเฮสุนเตวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจใจทางพิฆเวอัตาภวิสาในยิทางวิญญาณังอภาธายาสังวเตยยาะเพศจะวิญญาณีวังเมวิญญาณังหูตุเอวังเมวิญญาณังมาหูสิติยสมาจะโคพิฆเว วิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังภาตาอยาสังวัตตินะจลพทธิวิญญาณีวงมีวิญญาณังโหตุเองวงมีวิญญาณังมาหัวเศรษตังกิมันจะทำพิฆเวรูปังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยัมปนานิจังทุกคังวาตังสุขังวาติทุกคังพันเตยัมปนานิจังทุกคังวิปรินามะธรรมังกัรลังนุตัง สมโนปัสส e ิต so so no ุงเอตังมะมะเอโสหะมสสเมเอโสเมตตาติโนเฮตังพันเตตังกิงวันยะถาภิกขเวเวทนานิจาวานิจาวาเตนิจาวพันเตยำปนานิจังทุคขังวาตังสุขรังวาติทุกรังพันเตยำปนานิจังทุกรังวิปริณามัธรรมังการลังนุตังสมโนปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสเมนะเอโสเมตตาติโนเฮตังพันเต ทังกิม <dividends> ันจะทาพิกเวสัญญานิจาวานิจาวาเตนิจาพันเตยมปนานิจังทุกครั้งวาตังสุครั้งว่าตอทุกครั้งพันเตยมปนานิจังทุกครั้งมิปริณามธรรมมังกันลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมตตาติโนเฮตังพันเตตังกิงมันจะทาพิกเวสังคารานิจาวานิจาวาเตนิจา พันเตยมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมปนานิจังทุกขังวิปรินาธรรมมังกรังนุตังสัมมุปัสสีตุงเอตังวมะเอโสหามัสเมเอโสเมตาติโนเฮตังพันเตตังคิงมันยะถาภิกขเววิญญาณังนิจังวานิจังว่าตอนิจังพันเตยมปนานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเต ยำปนานิจังทุกครังวิปริณามะธรรมมังกรลังรุ้ตังสมุปปัสสิตุเอตังมะมะเอโสหมัสมิโสเมตาติโนเอตังพันเตตาสมาติหาพิคเวยังกินเจรูปังอตีตานาคตาปจุปันนังชาตังวาพยิทาวะโอราลิกังวาสกุมังวาหินังวาปณีตังวายญาตุเรสันติเกวะสัพเพรูปังเนตังมะมะเนโสหมัสมินเมโสตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายาทัตพังยาการิเวทนาติตานาคตาปจุปันนาชะตาวะพิตาวาโอราลิกาวาสุขุมาวานินาวาปณีตาวายาสุเรสันติเกวาสัพพเวทนาเนตังมมะเนโสหะมะสมิณิเมโสตตาที เอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตพังยากัจจิสัญญาติตานัคตะปจุปันนาชตาวาภิฏฐาวาโอราลิกาวะสกุมาวะอินาวาปณีตาวายาทุเรสันติเกวะสัพพสัญญาเนตังมะวะเนโสหามัสสミลเมโสอาตาเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตพัง เยเกจีสังขาราติตานะคตปจุปันนาชตาวาปิเหตตาวาโอราลิกาวาสุกุมาวาหินาวะปิเนตาวายันตุเรสันติเกวะสะเพสังคาราเนธังมมะเนโสหามัสสินิเมโสตตาเทวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัตตาปังยังกินจีวิญญาณังอติตานะคตปจุปันนาชะังวาปิเหตตาวา โูราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณีตังวายันตุเรสันติเกวาสัพพัญญาณังเนตังมะมะเนโสหามัสสミเนเมโสอัตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมปัญญาทธะพังเววังปัสสังพิกเวสตวาริยะสาวโกรูปสัมมิงเปีนิพินทะเตเวทนายเปียนิพินทะเตสัญญาเปียนิพินทะเตสังขาเรสุเปีนิพินทะเต วิญญาณัสมิงเปีนิพินทตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตาสมิงวิมุตตามมติญาณังหูิขีนาชาติูุสิตังพมจาริยังกตังกรนียังนาปังอิทัตตายาติปะานาติติเทมโวจะาพระวาตมนาปัญจวคียาภิกขุพักวโตภาสิตังพินันทุมัสมินจัปนาวยยะการ นะสมิงภิญญมะปัญญมาเนพัญจะวจิยานังภิกขุนังอนุปาทายะอสเวหิจิตานิวิมุตติงสูติ